รถยนต์ที่เราใช้กันในปัจจุบันนั้นประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์หลายตัวครับ เพราะการที่รถจะวิ่งได้ดีนั้นกล่อง อี ซี ยู ต้องรู้ว่าตอนนี้เครื่องกำลังทำอะไรอยู่ รถซิ่งวิทยาวันนี้เราจะมาดูการทำงานของเซ็นเซอร์ที่ใช้ควบคุมเครื่องยนต์ทุกตัวกันครับ รวมถึงเอาเครื่องสแกนมาอ่านค่าจากเซ็นเซอร์เพื่อดูค่าจากเซ็นเซอร์ต่างๆกัน มาเริ่มที่เซ็นเซอร์วัดอากาศเข้าเครื่องครับ ทุกครั้งที่ลูกสูบขยับลงมันจะดูดอากาศเข้าไปในเครื่อง ซึ่งปริมาณอากาศที่เข้าเครื่องจะเปลี่ยนไปตามลิ้นคันเร่ง ซึ่งเปิดตามการเหยียบคันเร่ง การที่รถจะเผาไหม้ได้สมบูรณ์และใช้น้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ กล่อง อี ซี ยู ต้องรู้ปริมาณอากาศที่เข้าเครื่องครับ เลยต้องมีเซ็นเซอร์วัดอากาศเข้าเครื่อง เริ่มจาก Mass Airflow Sensor เป็นเซ็นเซอร์ที่วัดปริมาณมวลอากาศเข้าเครื่องครับ มันจะติดอยู่ในท่อ ไอ ดี แบบนี้ พออากาศไหลผ่าน มันก็จะวัดปริมาณอากาศเข้าเครื่อง ตัวเซ็นเซอร์จะเป็นสายไฟหรือแผ่นฟิล์ม ที่ค่าความต้านทานไฟฟ้าของมันจะเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิครับ พอจ่ายไฟเข้าไปมันก็จะร้อนขึ้น และพอมีอากาศไหลผ่านมันก็จะเย็นลง ยิ่งอากาศไหลผ่านเยอะ มันก็จะยิ่งเย็นครับ กล่อง อี ซี ยู ก็จะอ่านการที่ความต้านทานไฟฟ้ามันเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิ แล้วเอาไปคำนวณเป็นปริมาณอากาศที่เข้าเครื่องหน่วยเป็นกรัมต่อวินาทีครับ ค่าที่อ่านได้จาก Mass Airflow Sensor ของรถที่ขนาดเครื่องไม่เท่ากัน จะอ่านค่าได้ไม่เท่ากันครับ แต่ค่าจะเพิ่มขึ้นตามคันเร่งและรอบเครื่อง ถ้าค่ามันเพิ่มขึ้นช้า พร้อมกับอาการเร่งไม่ค่อยขึ้น ก็อาจจะเกิดจากเซ็นเซอร์สกปรกหรือเสียครับ Manifold Absolute Pressure Sensor หรือ แมป Sensor เป็นเซ็นเซอร์ที่ทำหน้าที่วัดแรงดันในท่อ ไอ ดี ครับ มันจะติดอยู่กับท่อ ไอ ดี หลังลิ้นคันเร่งแบบนี้ คือเวลาที่เราเหยียบคันเร่งน้อย ลิ้นคันเร่งจะเปิดน้อย ทำให้มีอากาศเข้าเครื่องได้น้อย แรงดันอากาศในท่อ ไอ ดี ก็จะน้อยหรือเกือบเป็นสูญญากาศ คือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เค พี เอ ครับ ส่วนเวลาเราเหยียบคันเร่งสุด ลิ้นเร่งจะเปิดให้อากาศเข้าเครื่องได้เต็มที่ ทำให้แรงดันในท่อ ไอ ดี เยอะ เท่ากับอากาศภายนอกคือ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง เค พี เอ และถ้ารถมีเทอร์โบมาอัดอากาศเข้าเครื่อง แรงดันในท่อ ไอ ดี ก็จะเยอะขึ้นไปอีกครับ เท่ากับว่ายิ่งแรงดันอากาศเยอะ ก็แปลว่ามีอากาศเข้าเครื่องเยอะ อี ซี ยู ก็จะอ่านแรงดันอากาศในท่อ ไอ ดี แล้วเอาไปคำนวณการฉีดน้ำมันตามที่จูนเนอร์จูนไว้ครับ ที่บอกไปนี่เป็นค่ากลางๆของรถทั่วไปนะครับ รถแต่ละรุ่นจะค่าไม่เท่ากัน โดยเฉพาะรถแข่งที่ใส่แคมซิ่งจนเดินหอบ หรือรถที่มีหลายลิ้นคันเร่ง ค่าจากแมปเซนเซอร์ก็จะสูงกว่าปกติครับ Vane Airflow Meter Vane Airflow Meter ทำงานคล้ายๆกับ Mass Airflow Sensor ครับ แต่แทนที่จะใช้สายไฟที่ความต้านทานเปลี่ยนตามอุณหภูมิ เพื่อวัดปริมาณอากาศ มันจะใช้เป็นแผ่นที่ขยับได้มาบังอากาศครับ พออากาศถูกดูดเข้าเครื่อง ก็จะไปดันแผ่นข้างในเซ็นเซอร์ให้ขยับ ยิ่งอากาศเข้าเครื่องเยอะ แผ่นก็ยิ่งเปิดเยอะ อี ซี ยู ก็จะอ่านปริมาณอากาศเข้าเครื่องจากการที่ไอ้แผ่นเวนนี่มันขยับนี่แหละครับ แต่ด้วยความที่มันขวางอากาศและติดตั้งเอียงไม่ได้ แถมยังมีขนาดใหญ่ รถรุ่นใหม่ๆ เลยไม่นิยมใช้กันแล้ว ถ้ารถใครมีเจ้าก้อนใหญ่ๆ กลมๆ อยู่ในแถวกรองอากาศ ก็คือเจ้า Vane Airflow Meter นี่แหละครับ รถในปัจจุบันมักจะใช้ Mass Airflow Sensor ร่วมกับ Map Sensor ในการเอาไปคำนวณการจ่ายน้ำมัน เพื่อให้มั่นใจว่าวัดปริมาณอากาศถูกต้อง แต่รถหลายๆ รุ่นก็ใช้แค่อย่างเดียวครับ การที่เราจะฉีดน้ำมันให้พอดีกับอากาศเป๊ะๆ นอกจากจะต้องรู้ปริมาณอากาศที่เข้าเครื่องแล้ว เราก็ต้องรู้อุณหภูมิของอากาศด้วยครับ เพราะอากาศที่เย็นจะมีความหนาแน่นกว่าอากาศที่ร้อน คือในพื้นที่เท่ากันจะมีออกซิเจนและไนโตรเจนอยู่มากกว่า เราเลยต้องวัดอุณหภูมิอากาศที่เข้าเครื่อง ด้วยเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิอากาศเข้าเครื่อง หรือ Intake Air Temperature Sensor Intake Air Temperature Sensor เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิที่ติดอยู่ในท่ออากาศเข้าเครื่องครับ มันจะทำให้ อี ซี ยู รู้อุณหภูมิอากาศเข้าเครื่อง แล้วเอาไปปรับปริมาณน้ำมันให้พอดี แล้วก็ลดองศาจุดระเบิดถ้าอากาศร้อนมากๆ เพื่อป้องกันเครื่องน็อกด้วยครับ ค่าของเซ็นเซอร์ตัวนี้จะเท่ากับอุณหภูมิอากาศในห้องเครื่องเวลาเราขับปกติ Engine Coolant Temperature Sensor Engine Coolant Temperature Sensor เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิของน้ำในระบบหล่อเย็นครับ สาเหตุที่ อี ซี ยู ต้องรู้อุณหภูมิน้ำก็เพราะเวลาที่เครื่องเย็น น้ำมันที่เข้าไปในเครื่องจะระเหยได้ยากกว่าตอนที่เครื่องร้อน ทำให้น้ำมันผสมกับอากาศได้ไม่ดี ตอนเครื่องเย็นเลยต้องฉีดน้ำมันเยอะกว่าปกติ และใช้รอบเดินเบาที่สูงขึ้นครับ ถ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้เสีย เครื่องจะสั่นเวลาสตาร์ทตอนเครื่องเย็น แต่อาการเครื่องสั่นมันก็เกิดได้หลายสาเหตุครับ การเช็คว่าเซ็นเซอร์ทำงานหรือเปล่า ต้องเช็คด้วยการเอาเครื่องสแกนมาเสียบ แล้วอ่านค่าจากเซ็นเซอร์ถึงจะชัวร์สุดครับ วิธีเช็คเซ็นเซอร์อุณหภูมิหม้อน้ำก็คืออ่านค่าจากเซ็นเซอร์หลังจากจอดรถทิ้งไว้ข้ามคืน ค่าอุณหภูมิน้ำจะเท่ากับอุณหภูมิอากาศครับ ต่อไปจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ดูการทำงานของเครื่องครับ เริ่มจาก Throttle Position Sensor Throttle Position Sensor หรือเซ็นเซอร์ตำแหน่งคันเร่ง เอาไว้ให้ อี ซี ยู รู้ว่าเราเหยียบคันเร่งเยอะแค่ไหน ซึ่ง อี ซี ยู จะใช้ค่าจากเซ็นเซอร์ตัวนี้ในการคำนวณปริมาณน้ำมันตอนที่เรากดคันเร่งเร็วๆ ซึ่ง แมป หรือ Mass Airflow Sensor จะอ่านค่าได้ไม่ทันครับ ค่าจากเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็ตามเท้าเลยครับ ถ้าไม่เหยียบคันเร่งจะได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้าเหยียบคันเร่งสุดจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าค่อยๆเหยียบ ค่าก็จะค่อยๆเพิ่มตามเท้า ถ้าค่ามันแกว่งไปมาเร็วๆ ตอนเราเหยียบคันเร่งคงที่ ก็แปลว่าเซ็นเซอร์มันเสีย Camshaft Position Sensor และ Crankshaft Position Sensor เซ็นเซอร์ตำแหน่ง Camshaft และ Crankshaft มีไว้ให้กล่อง อี ซี ยู รู้ว่าตอนนี้เครื่องหมุนไปแล้วกี่องศา สาเหตุที่ อี ซี ยู ต้องรู้องศาของเครื่องก็เพื่อให้จุดระเบิดได้ถูกองศาและฉีดน้ำมันเข้าไปได้ถูกลูกสูบ ค่าจากเซ็นเซอร์ตัวนี้เราเข้าใจว่าอ่านจากปลั๊ก โอ บี ดี ไม่ได้ครับ แต่ด้วยความที่มันมีหลายตัว ถ้ามันเสีย อี ซี ยู ก็จะรู้ว่าสัญญาณมันไม่ตรงกัน แล้วก็โชว์ไฟรูปเครื่อง ซึ่งไฟรูปเครื่องเฉยๆ มันก็บอกไม่ได้ว่าอะไรเสียครับ จึงต้องใช้เครื่องมือมาต่อกับปลั๊ก โอ บี ดี ทู แล้วอ่านว่าอะไรเสีย ซึ่งอาจจะใช้เป็นตัวเล็กๆ ที่ต่อกับมือถือ หรือใช้เป็นเครื่องสแกนเต็มระบบแบบนี้ครับ
แต่ที่พี่ใช้มันไม่ใช่ตัวเล็กๆแล้วนะครับ
มันคือ LAUNCH PE เครื่องสแกนเต็มระบบจาก พี อี Auto Trade ตัวแทนสำนักงานใหญ่จากจีนโดยตรง แล้วมันเต็มระบบยังไงเนอะเหรอ เครื่องสแกนทั่วๆไปที่เรียกว่าเครื่องอ่านโค้ด ลบโค้ด จะอ่านได้เฉพาะสิ่งที่อยู่ในมาตรฐานของ โอ บี ดี ทู เช่นโค้ดความผิดปกติกับเซ็นเซอร์ที่อยู่ในรถส่วนใหญ่ แต่เครื่องสแกนเต็มระบบ LAUNCH PE ตัวนี้จะอ่านค่าจากระบบที่มีเฉพาะในรถรุ่นนั้นได้ด้วยครับ แบบเดียวกับเครื่องสแกนของศูนย์เลย ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของเกียร์ Dual Clutch ของ Ford
ระบบ i-VTEC ของ Honda Duty Cycle ของ Comair Traction Control เอ บี เอส ลมยางกล้องช่วยขับ
จนไปถึงแรงดันแบตเตอรี่ และสถานะการทำงานของรถไฟฟ้าอย่าง บี วาย ดี หรือ Tesla มันก็อ่านได้ครับ คือเหมือนเรามีศูนย์รถทุกยี่ห้ออยู่ในมือเลย นอกจากจะอ่านค่าและช่วยวิเคราะห์อาการได้แล้ว เมนูยังเป็นระบบภาษาไทยอีกด้วยครับ ที่แปลและพัฒนาโดย LAUNCH PE by พี อี Auto Trade และมันยังสามารถแก้ไขกับตั้งค่าของรถได้ด้วยครับ เช่น เปลี่ยนภาษาของรถ รีเซ็ตกล่อง ตั้งค่าคลัตช์ แพร่กุญแจรีโมท ทำได้เยอะขนาดนี้ แล้วผมจะจำวิธีใช้ได้ยังไง อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะ LAUNCH PE เขามี พี อี Premium Warranty ฟรี และมีแอปพลิเคชัน พี อี สอนขั้นตอนการทดสอบและวิธีซ่อมต่างๆให้ในเครื่องเลยครับ แถมเป็นภาษาไทยด้วย แล้วถ้าคุณยังไม่มั่นใจ เขามีระบบ call center ที่คอยช่วยตอบปัญหาด้านเครื่องสแกนให้อีกด้วยครับ แต่ถ้ายังไม่มั่นใจอีก เขาก็มีการจัดอบรมสอนอ่าน และต่อ wiring circuit พร้อมวิเคราะห์ปัญหารถยนต์ด้วยเครื่องสแกน ที่ศูนย์อบรม Launch ประจำประเทศไทยอย่างเป็นทางการ แต่เพียงผู้เดียว จังหวัดพิษณุโลก แถมให้ฟรีด้วยครับ และยังมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้รองรับรถรุ่นใหม่ๆ ในอนาคตได้ถึง สาม ปีอีกด้วย ซึ่งเครื่องที่เราได้ลองใช้ในวันนี้จะเป็นรุ่น LAUNCH PE Pad ไฟว์ Link ซึ่งจะเหมาะกับช่างมืออาชีพ ส่วนถ้าใครอยากได้รุ่นเล็ก ราคาน่ารักกว่านี้ เขาก็มีรุ่น LAUNCH PE Pro เอส อี ให้เลือกด้วยครับ ใครสนใจไปตามกันได้ที่เพจ LAUNCH PE ได้เลย เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างครับ ถ้าใช้โค้ด Sandwich Media ลดไปเลย ห้าร้อย บาท แต่ขอย้ำว่าต้องเป็น LAUNCH PE เท่านั้นนะครับ ระวังโดนของลอกเลียนแบบ อ่ะ ไปดูเซ็นเซอร์กันต่อ ออกซิเจนเซ็นเซอร์ ออกซิเจนเซ็นเซอร์ทำหน้าที่วัดออกซิเจนในท่อไอเสียครับ แล้วทำไมเราต้องวัดออกซิเจนในท่อไอเสียล่ะ เวลาที่เครื่องยนต์เผาไหม้สมบูรณ์ น้ำมันและอากาศในเครื่องจะถูกเผาไหม้จนหมดครับ ทำให้ไม่มีออกซิเจนเหลืออยู่ในไอเสีย วิธีที่จะเช็คว่าเครื่องทำงานได้สมบูรณ์หรือเปล่า ก็เลยทำด้วยการเช็คปริมาณออกซิเจนที่เหลือในท่อไอเสีย ซึ่งออกซิเจนเซ็นเซอร์จะมีอยู่ด้วยกันสองแบบ คือ Narrow Band Oxygen Sensor จะเป็นออกซิเจนเซ็นเซอร์ที่รู้แค่ว่าน้ำมันเยอะไป หรือน้ำมันน้อยไป หรือเผาไหม้สมบูรณ์ และ Wide Band Oxygen Sensor ที่จะอ่านค่าเป็นส่วนผสมอากาศต่อน้ำมัน ได้ตั้งแต่ปริมาณออกซิเจนในอากาศภายนอกท่อไอเสีย จนไปถึงน้ำมันเยอะเกินระดับที่รถควันดำได้เลยครับ รถรุ่นเก่าจะใช้ค่าจาก Narrow Band Oxygen Sensor ในการปรับการจ่ายน้ำมัน เฉพาะเวลาขับไม่รุนแรง หรือขับที่ความเร็วคงที่เพื่อให้รถเผาไหม้สมบูรณ์ที่สุด ส่วนรถรุ่นใหม่ๆที่มีเทคโนโลยีสูงขึ้นจะใช้ Wide Band Oxygen Sensor ในการเช็คส่วนผสมน้ำมันกับอากาศได้ตลอดเวลาครับ คือเวลาขับช้าๆ ก็จะเอาค่าอากาศในท่อไอเสียมาปรับการจ่ายน้ำมันให้เผาไหม้สมบูรณ์ ส่วนเวลาขับซิ่งๆ ด้วยความที่ Wide Band Oxygen Sensor มันอ่านได้ว่าน้ำมันเยอะกว่าจุดที่เผาไหม้สมบูรณ์แค่ไหน กล่อง อี ซี ยู จะเอาค่าที่ได้มาใช้เช็คว่าน้ำมันเยอะพอที่จะเร่งให้แรงเต็มที่โดยที่เครื่องไม่พังครับ ค่าจาก Narrow Band Oxygen Sensor จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดเก้า โวลต์ ศูนย์จุดเก้า โวลต์ แปลว่าน้ำมันเยอะ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ แปลว่าน้ำมันน้อย ส่วนถ้าอยู่ตรงกลางคือเผาไหม้สมบูรณ์ครับ ส่วนค่าจาก Wideband Oxygen Sensor จะเป็นค่าที่เรียกว่า Lambda ครับ ถ้าค่า Lambda เท่ากับ หนึ่ง แปลว่าเผาไหม้สมบูรณ์ ถ้าน้อยกว่า หนึ่ง แปลว่ามันหนา ส่วนถ้ามากกว่า หนึ่ง แปลว่าน้ำมันบางครับ ถ้าจะแปลงเป็นอัตราส่วนอากาศต่อน้ำมัน ก็เอาค่า Lambda มาคูณกับส่วนผสมอากาศต่อน้ำมันที่เผาไหม้สมบูรณ์ของน้ำมันที่เราใช้ เช่น Lambda ศูนย์จุดแปดแปด คูณ สิบสี่จุดเจ็ด ก็จะได้ส่วนผสมอากาศต่อน้ำมันเท่ากับ สิบสามต่อหนึ่ง ซึ่งเครื่องสแกนหรือเกจส่วนใหญ่จะคำนวณให้ได้อยู่แล้วครับ ไม่ต้องคิดเลขให้ปวดหัว รถในปัจจุบันมักจะมีออกซิเจนเซ็นเซอร์สองตัวครับ ตัวหนึ่งจะอยู่ก่อน Catalytic Converter เรียกว่า Upstream Oxygen Sensor เอาไว้เช็คการเผาไหม้ของเครื่อง ค่าจะเปลี่ยนไปตามการขับ อีกตัวจะอยู่หลัง Catalytic Converter เรียกว่า Downstream Oxygen Sensor เอาไว้เช็คการทำงานของ Cat ซึ่งจะอ่านว่าไม่มีออกซิเจนเกือบตลอดเวลา เพราะ Catalytic Converter เผาไอเสียที่เป็นพิษ รวมถึงออกซิเจนที่เหลือจนหมดครับ อีกค่าหนึ่งที่เราอยากพูดถึงก็คือ Short Term Fuel Trim กับ Long Term Fuel Trim สามารถอ่านค่านี้จากเครื่องสแกนตอนขับรถได้เลย มันคือค่าที่ อี ซี ยู ชดเชยน้ำมันที่ไม่พอดีครับ ถ้ารถทำงานได้ปกติ ค่ามันจะอยู่ไม่เกินบวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าค่ามันสูงกว่านั้น เช่นค้างอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่ากล่อง อี ซี ยู สั่งให้ฉีดน้ำมันเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เผาไหม้สมบูรณ์ ซึ่งอาจจะเกิดจากท่ออากาศรั่ว ทำให้มีอากาศเกินเข้ามาในเครื่องครับ เลยต้องฉีดน้ำมันเพิ่ม หรือไม่ก็หัวฉีดหรือปั๊มติ๊กจ่ายน้ำมันได้น้อยกว่าที่ควร ส่วนราคาติดลบ เช่น ลบสี่สิบ ก็แปลว่ามีน้ำมันเข้าเครื่องมากเกิน เช่นหัวฉีดรั่ว หรือ regulator น้ำมันเสีย หรือมีไอน้ำมันจากระบบอื่นเข้าเครื่องครับ Knock Sensor Knock Sensor คือไมโครโฟนครับ แล้วทำไมมันต้องมีไมโครโฟนในเครื่องล่ะ อยากจะร้องเพลงเหรอ เปล่าครับ Knock Sensor ไม่ได้เอาไว้ฟังเครื่องร้องเพลง แต่เอาไว้ฟังเครื่องร้องไห้ คือถ้าเราปรับองศาจุดระเบิดเยอะ จนทำให้เกิดแรงดันและความร้อนในเครื่องสูงเกิน น้ำมันในห้องเผาไหม้ก็อาจจะเครียดจนระเบิดขึ้นเอง ตอนที่ไม่ควรระเบิดได้ครับ ทำให้เครื่องเสียหาย Knock Sensor ก็เป็นคล้ายๆไมโครโฟนที่ติดอยู่กับเครื่องไว้ฟังเสียงน็อกนี่แหละครับ เวลาเครื่องเริ่มน็อกเบาๆ จะยังไม่มีอะไรเสียหาย แต่คนขับจะยังไม่ได้ยิน พอ อี ซี ยู ตรวจเจออาการน็อก มันก็จะปรับองศาจุดระเบิดชั่วคราว เพื่อป้องกันเครื่องเสียหายครับ Speed Sensor Speed Sensor อันนี้ผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วครับ มันคือที่วัดความเร็ว ซึ่งนอกจากจะบอกว่าเราขับเร็วแค่ไหนแล้ว ระบบเกียร์ออโต้ก็ใช้ค่าความเร็วในการเลือกเกียร์ที่ถูกต้องด้วย และรถรุ่นใหม่ๆ หลายๆ รุ่นก็ใช้การวัดความเร็วในแต่ละล้อ จากการตรวจหาอาการรถลื่นไถลเพื่อให้ระบบ Traction Control ควบคุมการเสียอาการของรถ ช่วยให้คนขับปลอดภัยครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเซ็นเซอร์ที่ทำให้รถวิ่งได้ดี ซึ่งรถแต่ละรุ่นก็อาจจะมีเซ็นเซอร์ในระบบอื่นๆอีก เช่น วาล์วแปรผัน และระบบควบคุมมลพิษต่างๆ การที่รถมีระบบไฟเยอะก็อาจจะดูเป็นเรื่องยุ่งยาก แต่ที่เขาต้องมีอะไรเยอะก็เพื่อให้รถวิ่งได้ดี ประหยัดน้ำมัน และผ่านกฎหมายมลพิษที่เข้มขึ้นเรื่อย
Oh my.
ๆ การจะซ่อมรถรุ่นใหม่ๆ เลยต้องใช้เครื่องสแกนมาช่วยวิเคราะห์ ซึ่งถ้าเราเข้าใจพื้นฐานของมัน ระบบไฟในรถมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ